มวยหญิงคนแรกที่เป็นแชมป์ที่เวทีราชดำเนินครับ
ใจเลยครับทางด้านเดซี่แต่เจอสมรัศมีเข้าไป
สมรัศมีต้องบอกว่าวางแผนได้ดีมากครับใช้อาวุธยาวๆครับต้องใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ครับในจังหวะนี้ครับแต่เดซี่เองพยายามใช้ความแข็งแกร่งครับเดินคือการเดินครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จจะอยู่ที่นั่นหรือเปล่าวันนี้เราจะได้คำตอบครับโอ้โหแล้วดูครับหมัดรัศมี3หมัดเลยครับ
ที่ออกมาครับเสียงแตกครับ2-1 เสียงครับเป็นทางด้านสมรัศมีครับโอ้โห ที่มีหมัดหนักตอนนี้กลายว่าโดนหมัดแล้วหล่นแล้วครับ
นี่แหละครับบางครั้งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแผนครับแก้หมัดด้วยหมัดครับเพราะว่ามวยที่หมัดหนักเนี่ยมักจะ ไม่ระวังตัวครับ
ฝ่ายน้ำเงินเซราโดการ
เอาครับ
สมรัศมีขยับเดินครับซ้ายกับขวาซ้ายกับขวานี่มันสนับสนุนให้น็อกกันดีแล้วก็เอาดูสมรัศมีครับเล่นเกมถนัดเลย
มาครับเอาครับไปหลุดแล้วโดนแข้งซ้ายครับสมรัศมี ครับซ้ายครับนี่แล้วก็เติมด้วยหมัดซ้ายเอาครับมีจังหวะตอบโต้มา
โอ้โห
คีบแล้วครับ
โอ้โห แชมป์โลกเส้นแรกครับของเวทีราชดำเนินครับในรูปแบบมวยหญิง เริ่มแล้วครับนี่นะครับต้องการที่จะจับนายใช้ความแข็งนี่ครับ
มาเซล่าคาไว้ยังไงโอ้โหความแข็งแกร่งของนักชกไทยมาแล้วหรือเปล่าชิงดำแล้วนะครับใครชนะในยกนี้ก็ชนะไปครับ
คืนครับ เอาคืนครับขวา
โอ้โห โอ้โห
โอ้
สมรัศมี มานพเจ